คุณมีอาการแสบร้อนบริเวณหน้าอกและลิ้นปี่ มีน้ำไหลพร้อมอาการเรอ หรือมีอาการปวดแสบที่คอ รู้สึกเหมือนมีก้อนจุกอยู่ที่คอ มีอาการจุกเสียดแน่นกลางอก รู้สึกเหมือนมีน้ำรสเปรี้ยวหรือน้ำรสขมไหลย้อนขึ้น
ของของในในแผล
ไปเป็นที่ต้นตอเลย
ต้นตอเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะพอรักษาแผลอักเสบในกระเพาะก็ทำให้อาการอักเสบลดลงพออาการอักเสบลดลงการหลั่งไซโตไคน์ก็ลดลงนะครับแล้วแล้วทำให้กรดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุ
อันนี้มีอย.ด้วย
มีอย.เรียบร้อยแล้วครับ
ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เพราะว่าไม่
แม่เขากินยาตัวเองนะไม่ปวดท้องเลย
ว่า โอ
ยาดี้มากเลยแหละแม่นะไม่ไม่เป็นบ่นแสบกระเพาะร้อนเลย
อ๋อใช่ใช่
หาหมอมาทั่วหาหมอมาทั่วโลกเลยเป็นมานานแล้วเรื้อรังโอ้โหแบบ
โอ้ ทั่วโลกเลย
แม่หายนี่พี่ดีใจมากเลยเนี่ย
ผลงานของคนไทยนะคะ ที่นำสมุนไพรไทยไปสร้างชื่อ นั่นก็คือขมิ้นชันพันแดงสยามค่ะ ไปคว้าสี่รางวัลนะคะ ที่สามารถสกัดเอาสารโคคูมินออยล์ออกมาละลายน้ำได้ แล้วก็นำไปรักษาก็โรคทางเดินอาหารค่ะ วันนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิสมาคมส่งเสริมนวัตกรรมและการประดิษฐ์ไทยได้ให้การต้อนรับดรณัสพลโพวิจิตรที่เดินทางกลับมาจากประเทศ
นี่คือมีวางขายแล้ว
ครับผม
เคอร์มาแม็กซ์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าครับ
ครับแล้วนอกนอกเหนือจากนั้นที่ที่ผมจะทำเป็นในรูปของเครื่องดื่มแล้วนะครับผมก็ยังมาทำเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการต่อการพกพาไปไหน
ครับ แต่ว่าคุณประโยชน์เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันในแง่ที่เราเราเรากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่ห้านาทีเนี่ยอาการจะหยุดไปทันทีเลย
คุณสมบัติ
อันนี้พิสูจน์มาเยอะมากเลยครับทุกคนก็ยอมรับหมด